เอ็ม เอส ยู ศักดิ์ศรีคู่ความเป็นไทย เอ็ม เอส ยู ซึ้งใจไม่สร้างสา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะให้ความรู้และสาระดีๆแก่คุณผู้ชม เกี่ยวกับภูมิปัญญาในด้านการจัดการเมล็ดพันธุ์ข้าวภายในชุมชนกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงชาวนาพูดถึงเกษตรกรไทยที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน แต่หลายคนนะคะมักจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมชาวนาไทยเนี่ยยิ่งทำนาก็ยิ่งจนลง ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยเห็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำสักที
เพราะงั้นชุมชนบ้านเขียบแห่งนี้ก็ได้มองเห็นถึงปัญหา จึงร่วมมือกับภาครัฐจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นค่ะ เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำแก่เกษตรกรชาวนาทั้งในและนอกชุมชนค่ะ การจัดการและบทบาทหน้าที่และความสำคัญของชุมชนบ้านเขียบจะเป็นอย่างไรนั้น
ไปติดตามชมกันต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประจักษ์ชัยรอดเกณฑ์นะครับ
สวัสดีค่ะณธิดาแสงอรุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เรานำพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็จะมาดูวิธีการที่มาที่ไปนะครับสำหรับโครงการศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ เรามาพูดคุยกับท่านประธานศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ คุณพ่อพัฒนานะครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามเลยว่าศูนย์ข้าวชุมชนนี้ก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไรคะ
แรกๆอ่าที่ที่ตั้ง อ่าปกติตัวพ่อเองก็ทำอินทรีย์อยู่แล้วเอ่อ ก็เลยไปเข้า Smart Farmer พอมีโครงการของจังหวัดมา ข้าวอินทรีย์เข้ามา ทางอ่าอำเภอก็เลยมาลงตรงจุดนี้ ก็เลยได้รวบรวมสมาชิก กลุ่มเข้ามาทำ อินทรีย์กัน
แล้วก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีไหนคะพ่อ
ก็ตั้งขึ้นมาปีห้าเจ็ด ประมาณเดือนเมษา
แล้วมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
วัตถุประสงค์แรกคือคือเราจะผลิตข้าวที่ปลอดสารพิษ เพื่อให้ชุมชนเราเราเราปลอดภัย จากพวกสารเคมีที่พ่อทำมามันมันพ่อก็ทำมาหลายปีนะมันหนึ่งสุขภาพเราอะ ดีแน่นอน ไม่ต้องไปเสี่ยงกับ พวกสารเคมีไง
หน่วยงานที่สนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีขึ้นตรงต่อต่อต่อหน่วยงานไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นเกษตรอำเภอจังหวัดที่เข้ามาสนับสนุนก็พวกบริษัทพวกนี้เขาก็จะเข้ามา อ่าอย่างสองวันที่แล้ว ก็มาทั้งหมดคือปศุสัตว์พวกนี้อ่าเกษตร นี่เขาจะมาเขาจะมาดูแลเรื่อยๆอยู่มา เพราะโครงการข้าวอินทรีย์นี่มันเป็นโครงการของของจังหวัดมหาสารคามเลย
แล้วบทบาทหน้าที่ของพ่อครับมีการประชุมกันเดือนละกี่ครั้งหรือมีการทำงานยังไงบ้างครับ
ของกลุ่มเรามันจะมีคณะเราอยากมีคณะกรรมการอ่ากรรมการเรามีหกคนแต่ละฝ่ายมันก็ก็มีครบทุกฝ่ายอ่ะ
เรียบร้อย ครับ
อ่ะก็คือตอนนี้เป้าหมายของของกลุ่มเราก็คือจะทำเมล็ดพันธุ์เพื่อ ให้ชุมชนของเราได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้ใช้ แล้วก็ปลอดสาร
เดี๋ยวอยากให้พ่อฝากถึงชาวพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ก็ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยังยังติดเคมีอยู่ ลองปรับเปลี่ยนมามามาใช้อินทรีย์ดู ปีแรกมันอาจผลผลผลต่างมันอาจมันอาจจะยังไม่เห็น แต่ ในอนาคตตอนนี้ไปดูแปลงนาของพ่อนี่ตอนนี้ไส้เดือนมีอ่าปลาเข้าเอิญเจียแคเนาะ
ครับ
เจียแคมีแต่แปลงอื่นมันจะไม่มีนะ
ก็
แต่แปลงของพ่อนี่มันมันเริ่มมาแล้ว แค่ พ่อพ่อทำมาประมาณสามสี่ปีแล้ว มันเริ่มดูมันเริ่มมีตรงนี้มาแล้ว ปัญหาคือ รอบข้างยังเป็นเคมีอยู่ ถ้าถ้าในชุมชนเราหันมาเป็นอินทรีย์ทั้งหมด พื้นดินในเขตเขตชุมชนเรา มันก็จะปรับเปลี่ยนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นมา
ครับณโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณพ่อพัฒนานะครับ ประธานศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ไปพูดคุยกับพ่อพัฒนาในเรื่องประวัติของข้าวพัฒนาและวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งศูนย์ข้าวครั้งนี้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมารู้ถึงวิธีการปลูกข้าวอินทรีย์ ว่ามีวิธีการแตกต่างจากเกษตรกรทั่วไปอย่างไร และเขามีภูมิปัญญาแบบไหนบ้างในการปลูกข้าวอินทรีย์ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อเทียบนะคะ หรือผู้ใหญ่บ้านบ้านเขียบหมู่สามค่ะ มีตำแหน่งเป็นคณะกรรมการของข้าวชุมชนบ้านเขียบค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากอยากจะทราบถึงว่าศูนย์ข้าวอินทรีย์ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวอินทรีย์อย่างไรบ้างครับ การปลูกข้าว
ก็ โครงการก็มีหนึ่งก็พันธุ์ข้าวปลูก
ครับ
จากกรมการข้าวเพิ่นเอ่อแม่นแล้วก็มาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการเฮ็ด
ครับให้พันธุ์ข้าวมา
ข้าวเฮ็ดจั่งใดสิมีข้าวที่ได้เป็นคุณภาพมีคุณภาพปราศจากสารพิษแบบว่าเว้นจากการใช้สารเคมีนี่แหมคุณลูก ยาปราบศัตรูพืชอิหยังจั่งซี้เราสิบ่ได้ใช้เราสิใช้น้ำหมักน้ำหยังนี่แทน
แล้วพ่อจัดการจั่งใดจ้ะ บ่ให้มีแบบแมลงอิหยังมากินข้าว
อ๋ อ พวกแมลงนี่ จั่งนาพ่อนี่ก็จัดการแมงนี่พอใช้ไฟ เนี่ยส่วนมากคันเราเปิดไฟแมงจั่งซี้มันก็สิมาลง
อ๋อ
โอ่งลงหยังนี่พอรองไว้ ส่วนมันได้ก็เอาไปให้ปลาให้ไก่
เฮ็ดข้าวอินทรีย์นี่มันมีประโยชน์ต่อดินบ่ครับบ่บ่ให้หน้าดินมันเสื่อมสภาพลงบ่ครับ
มีมีมีประโยชน์ต่อดินหนึ่งเฟียง เพิ่นสิให้ไถกบเฟียงเฟียงหมู่นี่ล่ะสิมาย่อยสลายเป็นปุ๋ย ให้เฮานำเพิ่มปุ๋ยเพิ่มบำรุงดิน
ครับ ข้าวสิงามขึ้นบ่ครับในการเฮ็ดข้าวอินทรีย์ครั้งนี้
ระวังน้ำหนักข้าวนี่เพราะว่าน้ำหนักมันสิหนัก หนักดี
ครับ
สังเกตเบิ่งเอาลงไปหว่านนี่เราพอแบกสิบ่ขึ้นพุ่นแหมแต่เอาไว้แต่ละทงแต่กี้มันแบกขึ้นคือมันพอเฒ่าซั่นนี่พอว่า
อ๋อ พ่อ พ่อมีภูมิปัญญาแบบใดในการไอ้ให้ดินมันลดความเค็มลงไปได้ครับ
ครับ เฮาหาพืชที่สามารถบำรุงดิน ปรับปรุงดิน
ครับ
จากเข้มให้บ่เข้มได้จั่งซี้ก็เอาสโหนมาหว่าน
ครับ ให้มันขึ้นประมาณหัวเข่า แล้ว แล้วพ่อก็เอารถไถไถกลบ
ไถกลบ
แก้ แก้ปัญหาดินเค็มแม่นบ่ครับ
แก้ปัญหาดินเข้ม ได้ เพราะว่าใบใบมันนี่บ่แม่นใบน้อยๆเดะแต่ละต้นมันแต่มันโลนก็พอแรงแล้วเรามาไถกลบอีก
ครับ พ่อเทียบคิดว่าเฮ็ดข้าวอินทรีย์นี่ ปีหน้าพ่อเทียบสิเฮ็ดอีกบ่ครับ
ปีหน้า ปีต่อต่อไปพ่อก็คงสิเฮ็ดอยู่คือเก่าก็สิขยาย จาก ห้าไร่เป็นสิบไร่สิบหยังไปจั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดข้าวอินทรีย์นี่คือว่ามันดีขึ้นอยู่แม่นบ่ครับ
เออดีดี ดีต่อสุขภาพร่างกายเรานำอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าคนไทยเราซุมื้อนี้เกี่ยวกับการบริโภคกินอาหารหรือกินข้าวนี่ล่ะที่มีสารพิษ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้เราไปติดเป็นเชื้อโรค
ครับ
เป็นมะเร็งเป็นอิหยังได้ง่ายจั่งซี้นะคุณลูกครับที่มีสารเคมี
มีสารเคมีครับ
เพิ่นก็หนึ่งอีกอันหนึ่งก็ให้ลดต้นทุนการผลิต ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ คนทั่วๆไปก็สิได้กินข้าวที่ปลอดสาร
ครับ
เคมีแม่นบ่ล่ะก็ได้กินข้าวที่มีคุณภาพ
ครับผม ครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็สิบ่ ค่อยมี
ก็วันนี้เราก็ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณพ่อเทียบมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออฟัง
และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับหนึ่งในสมาชิกนะคะที่ได้นำข้าวเข้าร่วมการทำข้าวอินทรีย์นะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
สมบูรณ์คำปิว
แม่เอานาเข้าร่วมกี่ไร่
เข้ากี่ไร่อะค่ะ
สี่ไร่
คุณแม่นี่ได้รับประโยชน์อะไรจาก การเอาข้าวเข้า
มันบ่มีสารเคมีแล้ว บ่มีสารพิษเราก็ได้กินได้ก็ได้ขาย ได้ปลอดภัยในร่างกายเราน่ะ
ปีหน้าแม่ยังจะเข้าร่วมอยู่ไหมคะหรือ
มื้อนี้มาอัดตะพอ
มันก็
ว่า
กับแม่ก็ตอนนี้สองถุงเป็นหาไร่
และนี่ก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มนะคะขอขอบคุณคุณแม่ค่ะ
เออ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ
จ้ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับหนึ่งในสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นว่าความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้ สวัสดีครับ
พ่อได้ประโยชน์อะไรจากศูนย์ข้าวชุมชนที่นี่ครับ
เนาะ มันก็ดีนะลูกเพิ่นก็แนะนำในเชิงที่ว่าปลอดสารพิษเฮาก็ บ่ได้ใช้พวกปุ๋ยเคมีนะใช้แต่ปุ๋ยอันนั้นอย่างเดียว
ก็คือมีรายได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เออมีรายได้เสริมดีขึ้นนะนะ
เราคิดว่าปีหน้านี่สิสิเพิ่มเพิ่มขึ้นครับเดี๋ยวหน้าเพิ่ม
เออปีหน้าก็เพิ่มอยู่กันนะว่าเดี๋ยวเขาหมดนะย้ายไว้เอาเขาหมดแล้ว
อ่าและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ จากสมาชิกกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนของชุมชนบ้านเขียบ เราก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ข้าวถือเป็นพืชคู่บ้านคู่เมืองของไทย มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และมีการจัดการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างต่อเนื่อง ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งศูนย์ข้าวชุมชนทั้งที่บ้านเขียบแห่งนี้ และทุกที่ทั่วประเทศไทย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งองค์กรชุมชนที่พร้อมจะต่อยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดียิ่งๆขึ้นไป
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวนาและเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือภูมิปัญญาในด้านการจัดการการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนค่ะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากศูนย์แห่งนี้นะคะ ก็สามารถโทรมา สอบถามได้ตามหมายเลขด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณลูกหลานนิสิตที่มาสัมภาษณ์มารับเอาผลประโยชน์ รับเอาความรู้ รับเอาสิ่งที่พอเสนอไปเสนอให้นำแก้ไขให้มันมีดี